มือสั่นใจสั่นตัวร้อน ห้า สัญญาณไทรอยด์ผิดปกติ มือสั่นบ่อยๆ ใจสั่นเป็นประจำ ร้อนง่ายผิดปกติ น้ำหนักลดลงโดยไม่ตั้งใจ คิดว่าเป็นเพราะเครียดหรืออายุมากใช่ไหมครับ ระวังนะครับ นี่อาจเป็นสัญญาณว่าต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ วันนี้ผมจะบอก ห้า สัญญาณที่ต้องรีบไปตรวจครับ หนึ่ง มือสั่นแม้ไม่ได้ทำอะไรหนัก ยื่นมือตรงๆแล้วสั่นเล็กน้อย โดยเฉพาะปลายนิ้ว เป็นสัญญาณว่าไทรอยด์ทำงานมากเกินไปครับ ฮอร์โมนไทรอยด์สูงทำให้ระบบประสาทตื่นตัวผิดปกติ บางคนสั่นจนจับแก้วน้ำไม่อยู่ สอง ใจสั่นแม้นั่งนิ่งๆ รู้สึกหัวใจเต้นแรงเต้นเร็ว แม้ไม่ได้ออกกำลังกาย นอนก็ยังรู้สึกใจสั่น บางครั้งเต้นไม่เป็นจังหวะ นี่เพราะฮอร์โมนไทรอยด์กระตุ้นหัวใจมากเกินไปครับ อันตรายถ้าปล่อยไว้นาน สาม ร้อนง่ายเหงื่อออกตลอดเวลา คนอื่นว่าอากาศเย็นดีแต่คุณร้อนจนต้องเปิดแอร์ เหงื่อออกแม้นั่งนิ่งๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืน เพราะไทรอยด์ทำงานมากทำให้ร่างกายเผาผลาญเร็ว ร้อนตลอดเวลาครับ สี่ น้ำหนักลดแต่กินเยอะขึ้น กินเท่าเดิมหรือมากขึ้นแต่น้ำหนักลดลงเรื่อยๆ เพราะร่างกายเผาผลาญเร็วเกินไป ใน สองถึงสาม เดือนน้ำหนักอาจลดลง ห้าถึงสิบ กิโล โดยไม่ตั้งใจดูผอมลงผิดปกติ ห้า นอนไม่หลับหงุดหงิดง่าย พลิกตัวไปมาทั้งคืน ง่วงแต่นอนไม่หลับ อารมณ์แปรปรวนโมโหง่าย กระวนกระวาย เพราะฮอร์โมนไทรอยด์สูงรบกวนระบบประสาทครับ เมื่อไหร่ต้องไปหาหมอ ถ้ามีอาการ สาม ใน ห้า อย่างนี้ ควรไปตรวจเลือดหาระดับฮอร์โมนไทรอยด์ โดยเฉพาะผู้หญิงวัย สี่สิบถึงหกสิบ ปีมีความเสี่ยงสูง ไทรอยด์ผิดปกติรักษาได้ถ้าพบเร็ว อย่ามองข้ามสัญญาณเตือนเหล่านี้นะครับ รีบไปตรวจจะดีกว่า ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ